วันเสาร์อาทิตย์ใครบ่รู้จะพาลูกหลานไปเที่ยวไหน ไปปล่อยพลังที่ไหน ลองมาไร่กำนันจุลได้นะ
วันเสาร์
อาทิตย์เขาจะมีลานกิจกรรม แล้วก็มีสัตว์ให้ดูด้วย
มีทำ
อาหาร แล้วก็มีระบายสีสำหรับเด็กๆ มีให้อาหารสัตว์ด้วย หมิวไปวันเสาร์ที่ผ่านมาตั้งใจว่าจะพาลูกชายไปเก็บมันเบอร์รี่ เพราะว่าลูกชายชอบกิน แต่ดันมันเบอร์รี่เขาหมด
บ้านนี้ลูกชายชอบดูสัตว์ ก็เลยตั้งใจว่าจะพามาดูสัตว์
ตรงนี้เขาทำใหม่หมดเลยทุกคนที่ไร่กำนันจุลก็จะมีกระต่ายอาหารกระต่าย
สัตว์ ค่า
20 บาทนะทุกคน หนึ่งแก้วแบบนี้
มีนกยูง
นกยูงจะมีสองตัวนะคะทุกคน
แล้วก็จะมีไก่
ไก่พันธุ์ไข่ แล้วก็จะมีไก่ซิลกี้
แล้วก็
ที่มีใหม่เลยก็จะเป็นแกะกับ ตอนหมิวมาประมาณ 4 โมงแลงเนาะ แกะกับแพะมันก็เลยจะอยู่ในคอกนี้หมดเลย
ให้อาหารน้องๆ ได้นะทุกคน
แวะดูตลอดเลยที่บ้าน เพราะว่าเด็กชอบ
ดูตั้งแต่เขายังบ่ทำตรงนี้จนเขาทำตรงนี้ใหม่หมดแล้วอะทุกคน
ใครมาวันเสาร์ก็จะเจอกับตลาดเนาะ ตอนเย็นนอกจากตลาดแล้วเขาก็จะมีที่นั่ง แล้วก็จะมีที่นั่งชิล มีดนตรีให้ฟัง ใครผ่านไปผ่านมานอกจากจะแวะอุดหนุนปลาส้มแล้วก็อย่าลืมพาเด็กๆ มาดูสัตว์ มาเล่นลานกิจกรรม มาระบายทรงมาระบายสีได้เลย
เพราะว่าที่นี่เด็กๆ ก็เยอะมาก ลูกชายบ่อยากกลับเลยทุกคน
อันนี้จะเป็นสาขา 2 ฝั่งขาออกเมืองนะ